สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ สวัสดีครับ คลิปนี้มารีวิวเจ้านี่ครับ TV 226 นะครับล็อตญี่ปุ่นนะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Just Toy ของเราด้วยนะครับ แล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูว่ากล่องนี้ก็ กล่องนี้มีอยู่ 1 2 3 4 5 6 ชิ้นครับ นี่ฮะมี 6 ชิ้นนะกล่องนี้นะ โอเคครับ ผมก็จะประกอบแล้วนะครับ นี่คือ เพโรนานะ นี่ครับ แล้วก็เป็นชุดอย่างนี้นะครับ นี่อันดับแรกก็ ต่อเข้าไปเลย ใส่เสียบเข้าไป ชึบนี่เห็นไหม ก็จะพอดีเลยนะครับ ตัวนี้เพโรนา สวยนะครับ แล้วก็เป็นชุดที่มาอยู่กับมีฮอคแล้วนะ สังเกตดูลักษณะท่าทาง นะครับ จะมี character เหมือนมีฮอคนะครับ นี่ผมไม่ลืมดูตาปั๊ม ตาปั๊มอยู่ตรงนี้เลย หลังหมวกนะครับ นี่ ตามนี้เลย ใส่ปุ๊บนะยังไม่เสร็จนะ นี้ตัวแล้วก็จุดเด่นของเขาคือจะเป็นร่มตรงนี้นะครับ นี่ก็สอดเข้าด้านตรงนี้นะ มือ นี่ดันเข้าไปปุ๊บแล้วก็ จะมีจุดล็อกตรงนี้นะเห็นไหม ก็จะล็อกที่มือตรงนี้ชับ ครับแล้วก็ตรงหัวนี่ก็จะมีใส่นี่ ร่มของเขาครับ โดยที่ร่มของเขาเนี่ยจะมีจุดเกาะตรงนี้นะ ก็จะเสียบเข้าไป แล้วก็นี่เข้ามาอีกทีนึง ชึบมาแล้วก็ เห็นไหมก็จะล็อกพอดี อย่างนี้ นี่เห็นไหมครับ โดยรวมตัวนี้ถือว่าสวยนะ แล้วก็น่าเก็บครับ สวยเลย นะครับ ก็จะมีประเด็นตรงที่ว่าตรงนี้ชอบจะหลุดนะครับจะต้องล็อกไว้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันหนักไงเห็นไหม พอมันหนักเขาก็จะจับไม่อยู่นะครับ นี่ลักษณะเป็นอย่างนี้ โอเค ดูเสื้อดูสกรีนเสื้อผมไม่ดูนี่เห็นไหม ตุ๊กตา นี่ แต่ตาก็จะเป็นร้อนๆหน่อยนะ <laughs> กลมๆไง นี่นะครับ ก็มีคนเชียร์หลายคนนะ ลูกน้องของโมเรียนะครับนี่ โอเคเดี๋ยวผมไปให้ดูที่ เสากันบ้าง เสาก็จะเขียนคำว่า B boy B boy B boy แล้วก็น่าจะไปลิงก์กับฐานของเขานะ นี่ไงเห็นไหม นี่ ชัดเจนครับ ต่อไปเราก็จะ มา เสียบเสา นี่เสาอยู่ด้านหลังนี้ แล้วก็มีหมุดนะ หมุดเห็นไหม อันนี้ก็ระวังหน่อยแล้วกันนะครับ ก็จะอย่างที่ผมบอกก็คือก็จะมีปัญหาด้านล่มตัวล่มนี่แหละที่ มันจะเป็นอย่างเงี้ย นี่พอแต่ก็ล็อกอยู่นะ ก็จัดดีๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ จะสวยแค่ไหนครับ ไปครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ